สวัสดีครับพบกับครอบครัวน้องเสกสรรนะครับ วันนี้ก็ ตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นแต่เช้า มาเล่นนะครับ มาเล่น ตอนนี้ก็ กำลังสนุกครับ นี่ บอลก็จะให้น้องได้ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเล่นไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะคุ้นชินแล้วนะครับ นี่เริ่มที่ ที่จะคุ้นชินลูกบอลแล้วนะครับ นี่โชว์เหยียบ โชว์เหยียบ เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะ เล่น แต่เช้านะครับ วันนี้ โอ้ยเหยียบบอลได้ด้วย เตะมาเตะมา นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย เอ้ก็ชอบครับชอบชอบเตะบอลครับ อ้าวมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย มีเสียงขู่ด้วย ไปหุ้นเอา แลน เร็ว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 เอาเตะเอาเขี่ยมาแล้วเขี่ยกลับมาแล้ว นี่ออกไปแล้ว อืมอืมอืมจังไหน ก็เริ่มที่จะชนคอกแล้วนะครับนี่ เด็กเด็ก เด็กเริ่มแข็งแรงก็จะประมาณนี้นะครับ จะงัดอย่างเดียวครับช่วงนี้ เอามาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับเอายกสูง เฮ้ยเอาไปใส่ละ กำลังคึกครับ <laughs> นี่ชอบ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 มากครับลูกบอลนี่ ถ้ามีลูกบอลหน่อยก็ จะวิ่งรอบคอกนะครับนี่ลานกว้างๆนี่ก็ เป็นลานส่วนตัวครับส่วนตัว ไปทั้งพูน เฮ้ย เริ่มเริ่มเคลียร์ครับเคลียร์ เดี๋ยวก็จะโชว์ครับโชว์ปีนคอกแน่เลยครับดูแล้วนี่ อืม อืม เริ่ม <laughs> เริ่มอยากมีเสียงครับมีเสียงเอ๊ะอักแล้วตอนนี้ ทั้งพูดอ้าว หาหาหาบ่เห็น อืมอืมอืม อืมอืม นี่อ่ะเหยียบบอลได้ด้วยครับนี่อ่ะไอโชว์โชว์ โชว์เตะ <laughs> มีการโชว์เหยียบบอล มาพี่มาพี่ ตื่นแต่เช้าเลยครับวันนี้ออกกำลังกายครับออกกำลังกาย มีโชว์เหยียบบอลได้ด้วย อืมเกือบมือลม ก็คงสนุกแล้วครับวันนี้ <laughs> วิ่งวิ่งอ่า วิ่งรอบคอกนะครับ เริ่มที่จะปีนคอกแล้วแล้วก็เอา ไม้มาเสริมแล้วนะครับแต่ก็แม่ของเขาก็หักเหมือนเดิมครับ ก็ ไม้ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะครับเดี๋ยวก็จะหาไม้ใหญ่ๆมา เสริมขึ้นไปอีกครับ เดี๋ยวน้องจะปีนคอกออก ดูจากแรงน้องแล้วก็ คงทำไม้เล็กๆนี่ไม่อยู่ครับไม่อยู่โอ้ยจะไปเล่นมุ้งแล้วนะ นี่ทำไม้เล็กๆนี่ งัดทีหนึ่งทีหนึ่งก็หักได้นะครับ ไม้เล็กๆนี่ มานี่มานี่มานี่ เร็วๆ เอา แม่แม่ก็อยากทานน้ำเอา <laughs> ลูกก็เล่นอยู่ทางนี้ มาพี่ เดี๋ยวให้แม่ทานน้ำก่อนครับ นี่โอ้อยากกินน้ำแล้วครับอยากกินน้ำกับแม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่กินก่อน ไม่ได้ให้เล่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ น้องกินน้ำ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอแม่ทานเสร็จก่อนนะครับ เนี่ย อืมอยากกินน้ำเหรอ ตื่นขึ้นมาก็เล่นเล่นเหนื่อยแล้วครับอ่า กินนมแม่เสร็จก็ สงสัยอยากทานน้ำนะครับนี่ สวัสดีครับเอายกมือขึ้นมา มาพี่ไหม กินน้ำก่อนนี่มานี่ให้กินน้ำก่อน ไม่กินครับไม่กิน เดี๋ยวเล่นครับ เอามากินน้ำก่อนเด้อ กินน้ำก่อนครับนี่เด็กน้อยต้องกินน้ำครับ ล้างหน้าล้างตา กินบ่น้ำนี่ เอากินน้ำก่อน ขึ้นมา กินน้ำบ่ เออเริ่มอยากกินน้ำแล้ว เล่นนะครับเล่นนะให้กินน้ำก่อนครับนะ น้ำก่อนนิดนึง ขอให้หายอยาก <laughs> อืมอยาก เอาลุกขึ้น ขึ้นมา นั่นแหละ จะปีนคอกมากินน้ำไม่ได้ อืมอืม อืมกินน้ำเอ่ะ กินน้ำก่อนครับ กินบ่นี่ หมื่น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  โอ้ขึ้นยังสูงแท้ทีนี้ เอา อืมพอแล้ว เสร็จแล้วมาพี่มาพี่ <laughs> เนี่ย ทานน้ำเสร็จแล้วนะครับนี่อยากเล่นครับอยากเล่นตอนนี้ โอ้ผมอยากหนีออกไปเที่ยว <laughs> โอ้ยังได้ขึ้นสูงแท้ ปีนจะถึงชั้นสามแล้วนะครับนี่ อืมสูง มาพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอามาสูง เอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ครับดีครับเอาโอ้สูงครับโอ้จะปีน ชั้นสามเลยทีนี้เอา นี่แข็งแรง อยากออกมากวะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเสกสรรด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ